สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Leiw Ja Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมมาเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ซึ่ง Leiw Ja ได้เพาะเม็ดทานตะวันเอาไว้นะฮะ มันก็เริ่มจะแตกเป็นหน่ออ่อนๆแล้วนะฮะ วันนี้ Leiw Ja ก็จะนำเม็ดที่บ่มไว้นะฮะ มาลงตะกร้า เดี๋ยว Leiw Ja จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเพาะต้นอ่อนทานตะวันกันนะครับ และนี่นะครับก็เป็นเม็ดทานตะวันนะครับ ที่เราได้ทำการเพาะแล้วก็บ่มเอาไว้นะครับ จะเห็นว่าเม็ดทานตะวันนี้จะมีหน่อขาวๆออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการเอาไปลงในกระบะปลูกได้แล้วนะครับ ไปดูขั้นตอนการหว่านเมล็ดและการกลบดินเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการหว่านเมล็ดทานตะวันนะฮะ ให้กระจายทั่วๆถาดเพาะนะฮะ หรือว่ากระบะปลูกอะไรก็ได้นะฮะ อย่าให้เม็ดมันเกยกันนะครับ มันเกยกันเราก็ใช้มือเกลี่ยให้กระจายให้ทั่วนะฮะ อย่าให้เม็ดมันขี่กัน รอบแรกเราก็หว่านไปทั่วๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมส่วนที่เม็ดมันยังไม่กระจายทั่วถึง แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆไปนะครับ อัตราความหนาแน่นก็ประมาณ 90% ของพื้นที่นะฮะ อย่าให้มันห่างเกิน แล้วก็อย่าเม็ดที่มันติดชิดกัน เราก็ใช้มือเกลี่ยๆให้กระจายให้ทั่วนะครับ ต้องเกลี่ยเบาๆนะครับ เพราะว่าเม็ดทานตะวันจะมียอดแตกหน่ออ่อนๆออกมาแล้ว ระวังหน่อมันจะแตก มันจะหักนะฮะ หักแล้วก็จะไม่งอกแล้วนะฮะ ทำให้เบาๆ ตรงไหนที่มันยังไม่ทั่วเราก็โรยเม็ดไปนะครับ ที่ Leiw Ja ปลูกในครั้งนี้นะฮะเป็น เม็ดทานตะวันเม็ดเล็กนะฮะต้นสั้นซึ่ง Leiw Ja สั่งมาคราวที่แล้วนะฮะ ทดลองดู ก็จะเป็นต้นที่ให้เม็ดเล็ก ต้นจะไม่สูง พันธุ์นี้เหมาะสำหรับ ปลูกเอาดอกนะฮะ ปลูกเพื่อความสวยงาม ไม่เหมาะที่จะเอามาทำเป็นต้นอ่อนรับประทานนะเพราะว่าต้นมันจะสั้นแต่บางคนก็ชอบนะฮะชอบต้นสั้นๆไม่ชอบต้นยาว แต่สำหรับตัว Leiw Ja เอง Leiw Ja ชอบพันธุ์ที่ว่าต้นยาวเม็ดใหญ่นะฮะจะให้ต้นที่ยาว ยาวกว่านะฮะ อัตราการงอกก็ ค่อนข้างที่จะ งอกดีนะฮะ แต่รอบสองนี้ทิ้งเมล็ด ไว้นานก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ อัตราการงอกจะดีเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอัตราการงอกอัตราการเจริญเติบโตของ ทานตะวันต้นอ่อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไป ดูกันอีกทีนะตอนนี้ก็ เอาเท่าที่มีนะฮะเม็ดเก่าที่เหลือ แล้วก็นำมาเพาะให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยสั่ง รอบหน้าค่อยสั่งมาใหม่ ดูอัตราการเจริญเติบโต แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับก็อย่าให้หนามากหรืออย่าให้บางมากนะ ตรงไหนบางๆเราก็ โรย ให้ทั่วนะครับขอบกระถางขอบตะกร้านะฮะ สามารถปลูกชิดๆกันได้เลยประมาณ 90% ของพื้นที่ตะกร้านะครับ นี่ก็อยู่ประมาณ 80% ถี่นิดนึงได้ ไม่เหลือเยอะ สำหรับช่วงนี้ว่างๆก็จะ มาทำแปลงเกษตรนี่นะฮะมาปลูกผัก ปลูก ผักบุ้งต้นอ่อนของคลิปที่แล้วคลิปนี้เราก็มาทำ ปลูก ทานตะวันต้นอ่อนกันนะครับ วิธีการ เตรียมดินก็ดูได้จากคลิปผักบุ้งต้นอ่อนนะครับวิธีการเดียวกัน คือการล่อนดินนะฮะดินปลูกแล้วมาล่อนให้มันละเอียดละเอียดเหมือนกันนะฮะ เพาะต้นอ่อนก็ใช้วิธีการเดียวกัน ไม่ต้องไปผสมอะไรมากครับ เพราะว่าต้นอ่อน เขาจะใช้สารอาหารในเม็ด ที่เขามีอยู่เจริญเติบโต เพราะเราใช้ระยะเวลาไม่นานนะฮะ 7-10 วัน ก็สามารถ เราก็จะเอามารับประทานแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นสารอาหารในเม็ดของเขาเพียงพอที่จะ งอกและเจริญเติบโต เราไม่จำเป็นต้องเอา ปุ๋ยผสมในดินปลูกนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราจะ ต้องเพาะเพื่อเป็นต้นกล้าไว้ขายหรือว่าเอาไปขยายพันธุ์ เวลาเราคัดแยกเม็ดพันธุ์ออกจากกระบะแล้วดินที่เราใส่แปลงปลูกหรือกระถางปลูกจะต้อง ผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ย หมักหรือว่า ปุ๋ยวิทยาศาสตร์อย่างอื่นลงไปด้วยนะฮะเพื่อให้พืชได้อาหารในส่วนนั้นนะครับสำหรับถ้าเราเพาะต้นอ่อนแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากโรยเม็ดเสร็จแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราก็โรยดินกลบเลยครับ ดินกลบพอให้มันกลบเม็ดนะฮะ ไม่ต้องให้ หนามากนะครับ ก็โรย ดินพอกลบท่วมเม็ดนะครับ ตามขอบเราก็เคาะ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 เพื่อให้ดิน กลบเมล็ดนะฮะ ขอบกระบะปลูกแล้วก็ เช็ดดินออกนะฮะ หลังจากนั้นหลังจากที่โรยดินกลบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ มาสเปรย์น้ำนะครับเพื่อความชื้น ชุ่มชื้นของดินนะครับ ให้ดินมีความชุ่มชื่น หรือชุ่มชื้น ให้โซกๆเลยนะฮะ หลังจากนั้นทุกวันนะครับ เราก็จะรดน้ำเช้าเย็น วันละสองหนนะฮะ เช้ากับเย็นนะครับ เมื่อรดน้ำเสร็จนะฮะ เราก็จะนำถุงพลาสติกนะฮะ ให้เท่าหรือใหญ่ฝ่าตะกร้าผักนะฮะ ที่เราโรยเม็ดไว้ เราก็นำไปคลุมไว้เลยฮะ เพื่อป้องกันความชื้นที่ระเหยออกมานะฮะ ให้ตะกร้าผักของเรา ตะกร้าที่เราโรยเมล็ดทานตะวันไว้นะฮะ ให้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้าเหมือนกันนะฮะ ขนาดเท่ากัน ทับลงไปนะฮะ เพื่อที่จะให้ต้นอ่อนของทานตะวันได้ขึ้นเสมอกันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการเพาะต้นอ่อนของต้นทานตะวันนะฮะ สำหรับไว้กินในครอบครัว หรือใครมีพื้นที่หรือสามารถที่จะหาตลาดที่จะขายได้นะฮะ ก็สามารถเอาไปต่อยอดนะฮะ สำหรับตะกร้านี้นะครับ คือต้นอ่อนทานตะวันที่ Leiw Ja เพาะไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ก็จะมีอายุประมาณ 5 วันแล้วนะครับ ก็จะโตประมาณนี้ ก็จะไม่สูงจากนี้มากนะครับ เพราะว่าพันธุ์ที่ Leiw Ja มาเพาะนี่คือเม็ดเล็กต้นสั้นนะครับ ไม่ใช่เม็ดใหญ่ ต้นเม็ดใหญ่จะเป็นต้นที่ยาวกว่านี้นะฮะ ประมาณคืบฝ่า อันนี้จะเป็นเม็ดเล็กต้นสั้นนะครับ ก็จะสูงประมาณนี้นะครับ อันนี้ Leiw Ja ก็เอา หลังจาก 5 วันไปแล้วนะครับ ก็จะเอาไปโดนแสงภายนอกนะฮะ จะเห็นว่าต้นของเขาจะมีความเขียวขึ้นแล้วนะฮะ สามารถทานได้แล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับ หากท่านผู้ชมอยากให้ Leiw Ja เพาะต้นไม้ชนิดใดนะครับ ก็สามารถเขียนลงเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ Leiw Ja ด้วยนะครับ